ไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมครับถ้าสมมุติว่าเรากระเป๋าสตางค์หายเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องดำเนินการเลยคือไปแจ้งความนะครับบัตรต่างๆที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์นั้นน่ะต้องไปแจ้งความและอายัดเอาไว้บัตรประชาชนเป็นหนึ่งในบัตรที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับไปแจ้งความเอาไว้เพราะไม่งั้นถ้าไม่แจ้งความแล้วเกิดคดีแบบนี้เอาตัวไม่รอดแน่นอนครับ
กระเป๋าสตางค์ ค่ะ
นี่คือผู้เสียหายนะครับชื่อนางสาวสถิตาสังเกครับเป็นชาวตำบลทรงขนองอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ก็ไปแจ้งความไว้ครับนี่คือหลักฐานการแจ้งความบัตรประชาชนหายแล้วก็หลักฐานการทำบัตรใหม่ แต่ว่าเธอเนี่ยมีหมายเรียกจากสถานีตำรวจ2สถานีด้วยกันครับแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่23พฤศจิกายนปีที่แล้วปี63เนี่ยเธอถูกขโมยกระเป๋าเงินที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งก็เลยไปลงบันทึกแจ้งไว้ที่ One Stop Service ที่เซ็นทรัลศาลายาก็ไปหายตรงนั้นแหละครับก็เลยแจ้งความไว้ที่เซ็นทรัลศาลายาแล้วก็ไปทำบัตรประชาชนใหม่ในวันถัดมาก็นึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะจบแต่เรื่องไม่จบครับจนกระทั่งเมื่อ17พฤษภาคมต้นปีเนี่ยแหละครับมีตำรวจชุดสืบสวนจากสน.พระโขนงกรุงเทพมหานครมาตามตัวเธอแล้วก็บอกว่าเธอมีข้อหา เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเธอเอาทองปลอมไปจำนำไว้ที่ร้านทองแห่งหนึ่งย่านพระโขนง ร้านทองก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.พระโขนงครับสน.พระโขนงก็เลยตามมาถึงตัวเธอแบบนี้แหละครับบอกว่าเธอคือผู้ต้องหาเอาทองปลอมไปจำนำครับ
ตำรวจเขามาเปรียบเทียบตัวบุคคลแล้วอ่ะ ปรากฏว่ามันไม่ใช่อ่ะมันก็คือ คนคนเนี้ยเอาบัตรของเราอ่ะไปใช้ แล้วก็มาเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งก็คือ เดือนกันยายนนะคะวันที่13อ่ะ ได้รับหมายจากสน.บางนา ให้ไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ คือกรณีเดียวกันเลยก็คือ เอาทองไปจำนำเหมือนกัน
โชคดีนะครับที่เธอบอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยที่เขาเอาไปแจ้งความมาไว้เนี่ย
ค่ะ อืม
มันไม่เหมือนกับเธอเลยลักษณะรูปร่างไม่เหมือนกันครับ
อืม
แต่เอาบัตรประจำตัวประชาชนเธอไปจำนำ
กับอีกอย่างหนึ่งผมว่าที่เป็นข้อดีนะคือตอนที่กระเป๋าสตางค์หายเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยเราไปแจ้งไว้ที่
อืม
One Stop Service เนี่ย
ครับ
มันต้องมีหลักฐานด้วยวันนั้นเนี่ยถูกไหมฮะ
ถูกต้องฮะ ไปแจ้งบัตรหายทำบัตรใหม่อันนั้นเป็นหลักฐานสำคัญ
อืม ครับ
ไม่อย่างนั้นคดีนี้อาจจะกลับมาเป็นเธอผู้กระทำความผิดเลยนะครับ คุณสถิตายังบอกอีกครับว่าสำเนาบัตรประชาชนของเธอเนี่ยเป็นใบเก่าครับที่ถูกขโมยไป ก็เลยนำเอาไปเป็นหลักฐานการลงเวลาเข้าออกงานนะครับพร้อมกับเอกสารแจ้งความบัตรประชาชนหายเอาไปยื่นเป็นหลักฐานให้กับตำรวจได้รู้ด้วยว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับแต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบอย่างที่เธอว่าครับมีอีกครั้งหนึ่งคือ13กันยายนที่ผ่านมาก็มีหมายเรียกจากสน.บางนาที่กรุงเทพก็ใกล้ๆกับสน.พระโขนงครับต่อๆกันเลยนะครับบางนา
ค่ะ
เธอให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาว่าเธอไปเอาทองปลอมไปจำนำ ครั้งนี้มิจฉาชีพก็เอาบัตรประชาชนของเธอไปแอบอ้างจำนำทองปลอมถึง2ครั้งรวมเป็นเงินกว่าประมาณสัก 60,000 บาทนะครับ
ค่ะ
เธอก็ต้องเดินทางไปนะครับไปที่สน.บางนาเอาเอกสารต่างๆไปยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองนะครับส่วนตำรวจคาดว่ามิจฉาชีพเนี่ยน่าจะนำบัตรประชาชนของเธอที่หายไปเอาไปจำนำแล้วก็เอาทองปลอมเนี่ยไปจำนำซึ่งเป็นความผิดทางกฎหมายนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยร้านทองอาจจะไม่ทันสังเกต
ค่ะ
ว่าใบหน้าของในบัตรประชาชนกับคนที่มาจำนำเนี่ยมันใช่คนเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าทุกคนใส่หน้ากากหมดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยอาจจะไม่ได้ตรวจสอบอย่างลึกซึ้งนะครับเลยทำให้การเอาบัตรประชาชนปลอมไปดำเนินการแบบนี้ก็สามารถทำได้ง่ายกว่าปกติด้วยนะครับทางร้านเองก็ไปแจ้งความดำเนินคดีไว้แต่ว่านี่ครับถ้าไม่มีหลักฐานอย่างที่คุณเอกบอกนะฮะ
อืม
ก็ปรากฏว่านี่น่าจะกลายเป็นคดีที่ต้องมารับเคราะห์อีกทางหนึ่งด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นว่าก็คงจะต้องสู้คดีกันไปนะ เหตุการณ์แบบนี้แหมคนเจอกระเป๋าสตางค์ดันเป็นมิจฉาชีพซะอย่างนั้นนะ
อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้นนะคะ